สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักของน้อง Buakaew ทุกๆคนนะคะ ไม่สูงค่ะ หรือว่าสวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาญากับน้อง Buakaew ในช่องน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายาวค่ะ มื้อนี้ก็มาญากับน้อง Buakaew ในช่องน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายาวค่ะ เอ่อ มื้อนี้ เอ่อ วันนี้เนาะ คือตอนเนี้ยมันจะเป็นตอนกลางคืน ทุกคนรู้ไหม ตอนเนี้ย มันคือตีห้าแล้ว ถ้าเป็นทางไทยอะเนาะ ก็คือมันดึกแล้วอะ ไม่รู้ว่า เอ้ย คุณแม่เขามาเรียกไปทำอะไร มา มาเรียกตอนดึกๆแบบเนี้ย คือเขาบอกว่า ให้เราแกไปกินข้าว แล้วแกก็แปลกนะ แล้วก็งงมากว่า เอ้ย ตอนดึกแบบนี้มาเรียกไปกินข้าว ฮะ เขามีอะไรพิเศษหรือเปล่าถึงมาเรียกไป แล้วทำไมถึงต้องมาเรียกไปตอนดึกๆแบบนี้ล่ะ ทำไม แล้วเพราะอะไร <gasps> น้อง Buakaew ยังนอนหลับฝันดีอยู่เลยอะทุกคน ดูสิ นอนหลับแบบหัวยุ่งเลยอะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะขอถ่ายวิวบรรยากาศนี้ให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะว่า เอ้ย กินข้าวตอนตีห้าเนี่ย มันจะเป็นแบบไหน <laughs> แล้วคุณแม่มีอะไรพิเศษถึงมาเรียกตอนตีห้าไปกินข้าวนะคะทุกคน ทุกคนแปลกไหม ว่าทุกคนเคยกินข้าวตอนตีห้ากันไหม แล้วอีกอย่างหนึ่ง กิน กินข้าวกับอะไรอีกด้วย <laughs> คิดแล้วก็รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ แต่ทางที่ดีไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าคุณแม่เรียกไปกินข้าวกับอะไร แล้วทำไมถึงต้องเรียกไป มันมีอะไรพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูที่ในครัวกันค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน ไปดูในครัวนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในที่นอนหัวก็ยุ่งๆนะคะ วันนี้หน้าก็ไม่แต่งหัวก็ยุ่งๆ เพราะว่ากำลังนอนอยู่ คุณแม่ก็มาเรียก แต่ว่าไปดีกว่าค่ะ ไปดูว่าคุณแม่มีอะไรพิเศษ ถึงมาเรียกไปกินข้าวตอนดึกๆแบบนี้นะคะ ค่ะ มาถึงในครัวแล้วค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้ก็ป้าพี่ๆน้องๆเข้ามาถึงที่ในห้องครัวแล้วค่ะ เมื่อนี้อีเมอูก็ห้องมากินข้าวมือไปลึกค่ะ อีเมมีสางกินข้าวเลยห้องมากินไปลึกที่ไหน
เนื้อปาดเนื้อปาด เอา
<laughs> วันนี้
กินเป็ดกินเป็ด
เป็ด อ๋อ
กินแบบกิน
นี่ เดี๋ยวจะพามาดู นี่ไง คุณแม่มีเมนูเด็ดนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็เลยต้องเรียกมาตั้งแต่ เอ่อ ตอนดึกๆอะเนาะ เรียกมาตอนดึกๆเลยค่ะทุกคน นี่เลยเมนูเป็ดนะคะ อ๋อ เป็ดเทศใช่ไหมแม่ นี่เลยค่ะ เมนูเป็ดเทศนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะทุกคน เมื่อนี่ก็กินเนอเป็ดแรกอุบคาบิบิน้องๆเข้าค่ะคำขึ้นนี่หรือว่าป้ายลึกนี่ค่ะ กินข้าวกับเนอเป็ดอุบค่ะ แต่มือไปมือเจ้าก็กินเนี่ยว่ะ แต่อันนี้นอนรับลูกเยี่ยวกามหนึ่งมากินข้าวแทงวันนี้ <laughs> จ่องด้วยญาติที่ไหนอะบีบีน้องๆเขา นี่ มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเต้ยเจ้าตัวเล็กเนาะลึกขนาดไหนก็นอนเตอใน <laughs> จงหวานจงหวาน
ไปอ่ะ
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกับครอบครัวก่อนนะคะทุกคน ดึกๆแบบนี้กินข้าว ไม่รู้ว่าจะอ้วนหรือเปล่าเนาะ มามากินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวรอบดึกค่ะทุกคน